ไอเดียจัดเบรกแซนด์วิชมินิดับเบิลแฮมชีสเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ เอาแฮมมาย่างค่ะ การย่างทำให้แฮมมีความหอมมากกว่า เอาไปลวกนะคะ แล้วก็ขนมปัง 3 แผ่นนุชใช้เป็นขนมปังโฮลวีตแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นขนมปังขาวก็ได้ แล้วก็ราดด้วยน้ำ spread น้ำ spread นี้เป็นน้ำ spread ทำเองค่ะ ที่นุชสอนอยู่ในคลาสออนไลน์แล้วก็เวิร์กช็อปรสชาติจะนุ่มๆนะคะ หวานน้อยหน่อย เพื่อนๆสามารถใช้เป็นมายองเนสหาซื้อตามท้องตลาดได้ค่ะ แล้วก็ใส่เป็นมะเขือเทศทานสด เอามายองเนสแปะนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันเป็นกาว แล้วก็ใส่ green oak เข้าไปค่ะ ประกบค่ะ ชั้นนี้เราจะราดด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ จากนั้นก็เป็นแฮม 2 แผ่นชีส 1 แผ่นประกบกันนะคะทำให้มันดูหน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอาขนมปังแผ่นที่ 3 นะคะ ประกบแบบนี้ค่ะ หั่นนะคะ เราจะหั่นออกเป็น 4 ชิ้นเท่าๆกัน ใช้มีดหั่นขนมปังก็ได้ หรือจะใช้เป็นมีดธรรมดาแบบนี้ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับเทคนิคการหั่นค่ะ ได้ออกมา 4 ชิ้นนะคะ แบบนี้หน้าตาน่าทานมาก แล้วก็นุชต้องการทำให้มันสวยงามค่ะ ดังนั้นจะต้องตัดขอบออกนิดหน่อยค่ะ เนี่ยพอตัดแล้วมันก็ดูเท่าๆกัน ใช้กระดาษถ้วยจีบค่ะ เพื่อแบ่งออกเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ใส่ในกล่องค่ะ กล่องก็นุชเอามานำเสนอให้ 2 กล่องนะคะ คือกล่องแบบนี้เนาะใส่ได้ 3 ชิ้น แล้วก็กล่องพลาสติกแบบนี้ใส่ได้ 1 ชิ้นค่ะ เพื่อนๆชอบทานแซนด์วิชแฮมชีสกันไหมคะ?